ดุม
อู้ อู้ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามของเราเพื่อนฝุ่นครับผม โอ้ทำไมมันสั่นมันคลอนอย่างงี้หัวหน้าบอย
มันไม่นิ่งหรอก
วันนี้เราอยู่ภายในหัวเก๋งครับเจ้า SANY เอส วาย หนึ่งสองห้า ซี หัวหน้าบอยครับคุม control หัวหน้าบอยขับแมคโครมากี่ปีแล้ว
สามปีสี่ปี
สาม สามสี่ปีใช่เหรอ มี เอฟ ซี ถามหัวหน้าบอยเป็นคนที่ไหนเนี่ย
สุรินทร์
คนสุรินทร์อำเภออะไร
ลำดวน
บ้านกรวดครับบ้านกรวด
ลำดวนอำเภอลำดวน
อำเภอลำดวน วันนี้ <laughs> วันนี้ปิดบ่อครับ ได้กันละเจ็ดแปดเที่ยวปิดบ่อแล้ว เสร็จแล้ว แต่งขอบครับวันนี้ เก็บงานนะ เก็บงานที่บ่อครับ ปิดบ่อแล้วจะ แต่ที่ลงยังยังไม่เสร็จนะแต่ว่าบ่อลูกนี้เอาไม่ได้แล้วครับ ดินเหลือเยอะนะหัวหน้าบอย แต่มันเอาไม่ได้แล้วข้างล่าง
มันเละแล้ว
มันเละ โอ้ สมพ่อหัวหน้าบอยลงรถทีไรเดิน ปวดเอวปวดขาเลย
มันขยมเลยถ้าคันเล็กมันไม่ค่อยขยมเลย
โอ้
เดินขึ้นมาลืมขยักมันใช่ไหม ตาย
หนึ่งสามห้ามันขยมอย่างนี้ไหม
อืม ไม่ขยมหรอก
ไม่ขยมเนาะ ฟับ หัวหน้าบอยมาอยู่สระแก้วกี่ปีแล้ว
ห้าปีหกปี เจ็ดเจ็ดเข้าเจ็ดปีนี่แหละ
ห้าหก ปีนี้ปีที่เจ็ดใช่ไหม
นั่นแหละ
หัวหน้าบอยเดินทางมาอยู่สระแก้ว เข้าปีที่เจ็ดแล้วนะครับ
ตั้งแต่สมัยขับนู่นรถเสียน้อยอ่ะตาสมศักดิ์
โอ้
สมัยฮุนไดนะ
ฮุนได
นั่นแหละมาอยู่กับตาสมศักดิ์เนี่ยเจ้าแรกเลยอยู่นี่
เจ้าแรก คนขับแมคโครนี่ จะอยู่ในป่าในดงในบ่อไม่เห็นสาวๆนะ ให้เหมือนหกล้อครับ
แต่แม้จะได้เห็นสาวๆของเรา
<laughs>
เห็นแต่ตูดวัวตูดควาย
เหลือมากเหลือน้อยก็ต้องมาเก็บครับช่วยกัน ก็มีวันได้บ้างวันไม่ได้บ้าง อันนี้ใช้หมวดอะไรเนี่ย
เอ็ด
ช้าหรือเร็ว
อ่ะ
ช้า
พวกกินน้ำมันเลยสองร้อยนี่
กินบ่
กิน
อย่างว่าแหละมันใหญ่เนาะ
เมื่อเช้านี่เกน้ำมันอยู่นี่นี่ตกไปสองขีโล
อ่า
ถ้าคันเล็กนี่สองวันครึ่งนี่
สองวันครึ่งเลยเหรอ
ไอ้สามห้านะ
โอ้ สั่นจริงเลย
ไม่จะถอดไอ้เล็กนี่ออกนี่เนี่ยเกะกะไอ้นี่
ไหน
เนี่ยอะไรข้างหน้านี่นะ
คลิปนี้ภาพก็จะสั่นสะเทือนหน่อยนะท่านผู้ชม
ซื้อมาอย่างเขาไหม มากันสัตว์นะ
โอ้ยเราไม่ใช่มืออาชีพไม่ต้องไปลงทุนขนาดนั้นหรอก
เอาแบบมืออาชีพเลยเดี๋ยวทีนี้
มืออาชีพผมไม่ได้ขับรถแล้ว
ทำยังบินด่วนไหนเห็นไหมไง
ผมเลาะ ถ่ายคลิปอย่างเดียวแล้วมืออาชีพ โทรศัพท์นี่ก็ต้องซื้อใหม่ด้วยหัวหน้าบอย
ซื้อไปแล้วเนาะ
เออ โอ้ อย่างใหญ่เลย บูมาม ตึ โอ้มันโยกมันควันนี่ใหญ่ๆอย่างนี้ จริงๆหัวหน้าบอยขับ หนึ่งสามห้านะครับไม่ไม่รู้ไปไงมาไงขโมยรถเข้ามาขับเนี่ย
เจ้าของขับไปเที่ยวฮ่องกง
ขับยากไหมหัวหน้าบอยไหมโค
ไม่ยากหรอก อยู่ที่ใจถ้าใจมันรักมันก็ง่ายเลย
อยู่ที่ใจจะศึกษาใช่ไหม
นั่นแหละ
อ่ะดู มือหัวหน้าบอย control ครับ
เราถ้าใส่ใจจริงมันก็เป็นรถมันสอนคนนี่
เอาเอาขี้โคลนโปะใส่คันนี้นี่นี่ คนเสื้อเขียวๆเนี่ย
ป๊าบใส่ไง คุณจะโมโหน่าดู จะไม่ไปหาบออีกไหม
หาแล้วมันไกล
ไกลบ่
เจ็ดโลหนุนขาเดียว
เจ็ดโลรถดำเหลือใครสองห้า
สองสองสาม สิบสี่โลสองร้อยสาม ไหวเปล่า
รถในหน้าช่วยไหม
ว่าจะไปดูบ่อนับเปรมนี่
บออยู่ไหน
สามโล ไปกลับหกโล
บออยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันเห็นแกคุยกันเมื่อวานนี้ตอนกินข้าว มันใหญ่มันก็ไวเนาะ แต่ว่ามันก็กินน้ำมันเหมือนกันนะ
กิน
ตักใส่หกล้อนี่แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวไล่หกล้อออกหมดเลย ถ้าเป็นทางไกลๆนี่ จอดนอนได้ตื่นนึงอ่ะ
โอ้ตักไล่รถหมดเลยเออไกลๆ
ใช่ ถ้าเป็นบ่อยไอ้ถ้าเป็นเหมือนไอ้ตีปวกเนาะ ใหญ่ๆอย่างงี้เนาะโอ้ได้นอนตื่นนึงเลยอ่ะ โอ้ โอ้แอร์เย็นเว้ย ฉ่ำเลย เจ้า จ้วงสุดนี้มันลึกเท่าไหร่ห้าเมตรไหม
ห้าเมตร
ห้าเมตร ปุงกีศูนย์จุดเก้า โอเคครับผมคลิปนี้ พาชมภายในเก๋ง เจ้า SANY เอส วาย หนึ่งสองห้า ซี
สองร้อยสองร้อย
control <laughs> control โดยหัวหน้าบอยครับ เก็บบ่อครับวันนี้ วิ่งงานได้ครึ่งวัน ปิดบ่อแล้ว แต่งขอบแต่งสระแล้วครับ เดี๋ยวเราล่ำลากันไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มีคนติดตาม